ตอนนี้เราก็อยู่กันที่มศวนะครับ พี่เขาบอกมาทุกวัน กินไก่จนจะบินได้ ต่อไปหมูปิ้ง รอนานมาก
แป๊บเดียวเองได้ไม่ยอมเราไม่นาน
ไม่ต้องเติมหวานนะครับ พอดีหวานอยู่แล้ว
แม้กระทั่งยอดวิวเราจะสามร้อยเจ็ดสิบ
ใช่ ไม่เป็นไรค่ะ
ล้านวิว
สามร้อยเจ็ดสิบในวันนี้อาจจะเป็นพันล้านในวันหน้า แล้วก็สู้สู้อย่างงี้แล้วแล้วแล้วสู้สู้
เทศกิจมาค่ะคุณพี่
สวัสดีครับ ฟู้ดซูดปาก อี พี นี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่มศวนะครับ เราจะพาไปกินร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านของทอดประมาณว่าเป็นข้าว แล้วก็โปะด้วยปลาทอดนะครับ ไก่ทอด แล้วก็มีของทอดอื่นๆด้วย แล้วก็น้ำจิ้มเป็นแบบน้ำจิ้มบุฟเฟ่เลยนะครับ จิ้มได้เต็มที่เลย อยู่ห่างจากประตูทางออกสองนะครับ ของมศวประมาณสองร้อยเมตร อ่า ตรงนี้เป็นประตูทางออกมศวเนาะ ทางออกสองนะครับ แล้วก็เดินมาประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นเอง อ่ะ เดี๋ยวลองไปกินกันเลยนะครับ ร้านนี้บอกเลยว่าพนักงานตึกแกรมมี่หรือว่าพนักงานนะครับออฟฟิศแถวย่านอโศกคือชอบมากินกันมากเพราะว่าเป็นร้านที่ราคาดีแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ นี่วันนี้ผมแต่งตัวเป็นพนักงานออฟฟิศวันหนึ่งนะฮะอ่าลองไปกินกันดูเลยครับไปโอเค ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงร้านนะครับ ร้านจะอยู่ตรงนี้เลยนี่น่าจะเปิดแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับโอ้อันนี้นั่งตรงไหนได้ครับ ไม่มีที่นั่งใช่ไหมครับอ่าเป็นแบบเป็นแบบว่าหาที่กินเอาเองนะครับ มีเมนูอะไรบ้างครับ
มีไก่มีหมูมีปลาค่ะผสมได้ค่ะผสมสองอย่างห้าสิบค่ะ
สองอย่างห้าสิบเองทุกคนถูกมากนะครับ ราคาถูกมาก คือจะมีไก่มีหมูมีปลา อ่านี่จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็น้ำจิ้มน้ำจิ้มอันนี้คือตักตักได้เลย ก็คือราดเลยนะครับ น้ำจิ้มแบบว่าโอ้โหดูดิทุกคนฉ่ำๆเลย ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบว่าสายน้ำจิ้มคือได้เลยนะครับ ทุกคนราคาคือดีมาก ผมเอาสามอย่างเลยครับ เอาไก่หมูปลาในในจานเดียวครับ แล้วก็เอาไข่ยางมะตูมด้วย เดี๋ยวเราต้องไปหาที่นั่งกินเองนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าไปนั่งไหน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ที่ทานเรียบร้อยแล้วครับ คือมายืนข้างๆทางอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน คือตอนแรกอะนึกว่าร้านคนไม่เยอะ แต่ว่าร้านคนเยอะนะครับ แล้วคือมาไวไปไวนะครับ เพราะส่วนใหญ่เขาจะสั่งกลับบ้านเนาะ หรือว่าสั่งแบบไปกินที่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มาลองกันเลย นี่ โอ้โห เขาจะมีกระเทียมนะครับ แล้วก็กระเทียมน่าจะเป็นกระเทียมชุบแป้งทอด ไม่แปลกว่าทำไมแบบว่าพนักงานออฟฟิศที่นี่ชอบสั่งไปกินอ่ะ คือราคามันคุ้มมาก อย่างอันเนี้ยห้าสิบห้าบาทคืออิ่มนะครับ อิ่มเลย แล้วก็อร่อยด้วย อ่ะ
เอาแบบว่ายังไม่มีน้ำจิ้มให้พี่การ์ดลอง
อ่ะ
อันนี้คือปลานะคะ
อ่ะโอเค
อ่ะการ์ดลองปลาก่อน เออ
อืม ปลาอร่อย มาพร้อมหนังเลยครับ ดีมาก ผมว่าราคาเขาถูกมากเลยนะ คือสองอย่างห้าสิบ สามอย่างห้าห้า ส่วนใหญ่ก็น่าจะสั่งสามอย่างป่ะ หรือว่ากินหลายๆอย่างรวมๆกันอะไรเงี้ย
อ่ะลองไก่ลองไก่แบบไม่ไม่มีน้ำจิ้มบ้างนะไก่นะคะทุกคน
ไก่ครับ นี่ แล้วเมื่อกี้ผมเห็นเขาเติมไก่ เติมไก่ทีคือแบบเป็นกะละมังนะฮะ
โทษทีนะคะ อันนี้หมูครับ
อันนี้หมู <laughs> แล้วพี่ดูไม่พี่ดูยังไงว่ามันเป็นไก่หรือหมูอะ
<laughs> มันเช้าไง ไม่น้องน้องฝึกงานบอกอันนี้ไก่ค่ะ
อ๋อ น้องบอกอันนี้สั่งไก่ล้วนๆ
เออค่ะ
อ่าโอเคงั้นนี่หมูนะ อันนี้คือเราตัดบ้างหรือว่าไม่ตัดไม่ต้องตัดนะ
ตลกดีตื่นเช้า
อ่าหมู พี่เขาบอกมาทุกวัน กินไก่จนจะบินได้
อันนี้ไก่ อันนี้ไก่ อันนี้ของจริงทุกคน
อ่าอันนี้ไก่นะครับ
ไก่
หมูคืออร่อยนะครับ หมูคือนุ่มไม่เหนียวนะครับ เนื้อคือนุ่ม ข้างนอกคือกรอบ ชุบแป้งทอด อืม ไก่เนื้อคือแน่นมาก คือสั่งตามชอบเลย ใครชอบอันไหนสั่งอันนั้น ใครอยากลองหลากหลายก็สั่งแบบผมนะครับ สั่งสามอย่างไปเลย แต่ส่วนตัวนะ ผมชอบปลา ผมรู้สึกว่าปลามันกินง่าย แล้วมีความกรอบอะไรเงี้ย ไม่ต้องเคี้ยวเยอะนะครับ หรือไม่ก็หมูก็ได้ หมูก็นิ่มหน่อย ไก่อาจจะแน่นไปนิดนึง
น้ำจิ้มเป็นไงบ้างพี่กาว
น้ำจิ้ม ถ้าเกิดน้ำจิ้มไก่เนี่ย ปกติ น้ำจิ้มไก่ก็คือแมคโคร
คือไก่ทั่วไป
อ่ะคือปกติคืออร่อยปกติ อ่านี่ลองอันนี้นะครับ ยำมะม่วง ยำมะม่วง น้ำจิ้มยำมะม่วง อืม สดอ่ะ คือแบบว่าน่าจะมะม่วงแบบว่าใหม่ๆ อ๋อ มะม่วงตรงนี้เหรอ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ เขาซื้อมา เขาซื้อมา เขาไม่ขโมยนะฮะ เพราะว่ามันมีถ้วยที่แยกไว้นะครับ ที่เขายังไม่ใส่มะม่วงด้วย ก็แปลว่าทำสดๆใหม่ๆนะครับ อร่อย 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 แล้วก็มีไข่ยางมะตูมด้วย เอ้ย นี่ไข่ อ่า คือสังเกตว่าเขาอะเตรียมของไว้เยอะมากนะครับ น่าจะขายดีจริงๆ อื้อหือ อร่อยอ่ะทุกคน ไม่แปลกนะครับ ถ้าเกิดอยู่แถวเนี้ยคือแบบว่าต้องมาสั่งนะครับ ราคาคือคุ้มมาก คนคือแบบมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป หน้าร้านอาจจะดูคนไม่เยอะ แต่ว่าแบบลูกค้าเยอะจริง ใครที่อยู่แถวนี้นะครับ ร้านนี้ต้องโดนนะครับ อร่อยมาก ตอนนี้ผมกินข้าวเสร็จแล้วนะครับแล้วก็อยากได้อะไรเย็นๆชื่นใจแม่พอดีเลยได้ตัวนี้มานะครับเป็นรังนกแท้นำเข้าจากเวียดนามนะครับแซนเนสรังนกตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปราศจากสารกันบูดสีปรุงแต่งมี จี เอ็ม โอ ด้วยนะครับเป็นรังที่ได้จากนกนางแอ่นสายพันธุ์ชั้นดีที่ทำรังในถ้ำเท่านั้นแหล่งกำเนิดถือว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสุดๆรังถูกเก็บเกี่ยวในถ้ำที่ตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆในจังหวัดคังฮวาประเทศเวียดนามซึ่งเป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติที่มีระบบนิเวศอุดมสมบูรณ์สุดๆจึงมั่นใจได้ว่ารังนกตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียมจริงๆโปรพิเศษแค่ในรายการเราเท่านั้นสามกล่องแบบนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมแล้วทั้งหมด สิบแปด กระป๋องหรือตกกระป๋องละ ห้าสิบหก บาทเท่านั้นมีบริการเก็บเงินปลายทางหากใครสนใจสามารถสั่งได้ที่ Rabbit Shopping ที่เดียวหรือลิงก์ด้านล่างนี้นะครับโอ้โหชื่อเท่มากแล้วคือกระป๋องเขาแบบเยอะมากให้มาเยอะมากนะครับมาเดี๋ยวลองกินกันเลยนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงโอ้โหดูนี่ดมก่อน กลิ่นสดชื่นนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่านะครับนี่ มีความหวานความสดชื่นแล้วก็คือปกติรังนกเนี่ยเขาจะแบบไม่ได้แพคเกจิ้งใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้ให้เยอะขนาดนี้นะครับแต่ตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากแล้วคือให้แบบแน่นมากนำเข้าจากเวียดนามด้วยนะตัวนี้บอกเลยว่าแพคเกจิ้งดีมากนะครับเพราะว่าเขามาในรูปแบบของกระป๋องนะครับสามารถพกพาสะดวกแล้วก็ไม่ต้องกลัวแตกด้วยนะครับปริมาณคือให้มาแบบจัดเต็มมาเยอะมากเลยทีเดียวรับรู้รสสัมผัสนะครับถึงรังนกเลยเต็มๆแล้วก็มีความรู้สึกสดชื่นจากธรรมชาติอ่ะใครสนใจนะครับสามารถสั่งได้เลยนะฮะ ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านที่สองแล้วนะครับร้านที่สองจะเป็นร้านยำนะครับชื่อว่าร้านยำน้ำแตกร้านนี้คืออยู่ทางออกเดียวกันเลยกับร้านเมื่อกี้นะครับแต่ว่าอยู่ติดประตูทางออกเลยอ่ะประตูทางออกมันจะอยู่ตรงนู้นเนาะประตูที่สองก็คือออกมาปุ๊บก็จะเจอเลยครับเดี๋ยวเราลองไปสั่งนะครับไปคุยกับแม่ค้ากันดีกว่าว่ามีอะไรเด็ดๆบ้างนะครับ
อะไรดีคะ
รอนานมาก
แป๊บเดียวเองหน้าไม่งอเราไม่นาน
หน้าหน้าเริ่มงอแล้วเนี่ย
ถ้างอก็จะแก่เร็วนะคุณพี่
อ๋อโอเคอุ้ยตาสวยด้วย เอาไหลบัวกุ้งสด <laughs> เอ้ยอ่อยปะเนี่ยอ่อยปะเนี่ย
ไม่เคยออก
อ๋อไม่เคยอ่อยนะโอเค
ทานเผ็ดไหมคะ
มีมีอะไรมีอะไรเด็ดๆบ้างฮะร้านนี้
อร่อยทุกอย่างที่ใครทำทุกว่า
อ๋ออร่อยทุกอย่างเลยนะครับ
ใช่
เอาไหลบัวกุ้งสดกับยำมะม่วงปลากรอบครับอันนี้ทำไมชื่อร้านถึงร้านนี้ทำทำไมถึงถึงตั้งชื่อร้านนี้
ได้
<laughs> อย่างอย่างนี้
น้ำหูน้ำตาน้ำลายแตกคุณพี่ ไม่ใช่น้ำอย่างอื่นแตกนะ
อ๋อก็คือน้ำหูน้ำตาน้ำลายอ๋อเวลากินยำมันแบบเปรี้ยวๆอะไรอย่างงี้ก็คือน้ำมันจะนะ
น้ำลายแตก ใช่ อันนี้ใส่ปลาร้าไหมจ๊ะ
แต่ใส่ได้หมดเลยครับผมกินได้หมดเลย
เผ็ดไหม
ไม่ค่อยเผ็ดแล้วกันครับ
ได้
ได้ไม่ต้องเติมหวานนะครับพอดีหวานอยู่แล้ว <laughs> คือแต่งแต่งตัวอย่างนี้ทุกวัน
ทุกวันค่ะ
อ่าแบบว่าปกติชุดทำงานอะไรสวยครับ
ไปเรียนรู้
everyday look นะฮะได้ข่าวว่าเป็นแบบว่าศิษย์เก่าด้วย
ใช่ค่ะเป็นศิษย์เก่ามศว คณะวิทยาศาสตร์
อ๋อ วิทยาศาสตร์เอกปรุงยำหรือเปล่า
เอกคหกรรมศาสตร์
เอ้ย มีหน้าถึงออกมาทำอาหารนี่
แต่หนูเรียนสิ่งทอนะวิชา
อ้าว <laughs> แล้วมาทำได้ไงครับมาทำ
มันเป็นวิชาเรียนก่อนค่ะตอนปีสามอาจารย์บังคับให้ทำธุรกิจหนึ่งอย่าง ให้มีผลตอบแทนเดือนละประมาณคนละห้าพันบาทประมาณสิบคนตอนนั้นก็เลยเริ่มมาจากธุรกิจอย่างเพราะว่ามองว่ามันเป็นธุรกิจที่สามารถต่อยอดได้
อ๋อ อ๋อ อ่า
แล้วพอเพื่อนเลิกทำหนูก็เลยทำคนเดียวจบๆเลยคนเดียว
อ่ารวยคนเดียวว่างั้นเถอะเก่งมากอ่ะเก่งมาก
ชิมก่อนนะคะ
อืมอันนี้ตัวชิมตัวชิม อืม
เพิ่มอะไรไหมครับไม่เผ็ดเค็มหวาน
ไม่ต้องเพิ่มนะครับ เหมือนรสชาติมันเตะปากกับเปรี้ยงอย่างเงี้ย <laughs> แบบ จี๊ดขึ้นมาเลยครับอร่อยมากไม่แปลกนะครับที่เขาจะแบบว่าอันนี้เปิดมานานนะครับ
รอบรอบนี้กลับมาได้สองจะสองปี
รอบนี้กลับมาได้จะสองปีแล้วครับคือเพื่อนเลิกทำหมดแล้วเหลือเขาคนเดียว คือ ยืนหนึ่งจริงๆครับอร่อยอร่อยมาก ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับทุกคน บอกเลยว่าเผ็ดติดปากเลยครับติดติดลิ้นเลยนะฮะตัวนี้จะเป็นยำมะม่วงปลากรอบนะครับ อืมกรอบอยู่กรอบอยู่ มะละกอดีมากมะละกอคือแบบกรุบๆแล้วมีความแบบว่าฉ่ำๆนะครับ อร่อย อืม ไม่แปลกใจที่เขาจะอยู่ได้นะครับอร่อยมากต่อไปเป็นตำไหลบัวกุ้งสดนะครับกุ้งสดจริงๆผมมาชอบมากเลยอะไรแบบเนี้ยเพราะว่า ผมกินของดิบได้นะครับอ่านี่ อืมคือแต่ละอย่างอ่ะมันจะให้ feel คนละ feel เลยนะครับเพราะฉะนั้นสั่งตามที่ตัวเองแบบอยากทานนะครับสามารถปรุงได้คือจะเปรี้ยวจะเผ็ดจะหวานจะเค็มคือบอกเขาได้เลยเขาให้ชิมก่อนนะครับ อืมใครมามศวนะครับทางออกสองร้านนี้ต้องลองนะครับบอกเลยว่าร้านนี้แบบ อืมซูดสุดๆอะซูดจริงน้ำลายแตกมากเดี๋ยวผมกินน้ำก่อน
ที่หน้าแดงนี้เพราะอะไรคะ
<laughs> เผ็ดเผ็ดเผ็ด <laughs> ทุกคนตอนนี้คือผมเผ็ดมากเลยเดี๋ยวผมไปแก้เผ็ดก่อนนะครับเมื่อกี้เห็นร้านข้างๆเป็นร้านเฉาก๊วยนมสดหรือว่าเฉาก๊วยโบราณอะไรสักอย่างนี่ครับ
ไม่นี่เผ็ดใช่ไหมที่ต้องกินเฉาก๊วยนมสดเท่านั้น
อ๋อคือเผ็ดเสร็จต้องกินเฉาก๊วยต่อ
ใช่เพราะมันคู่กันมันคู่กัน
อ่า โอเคเราก็ถึงร้านเฉาก๊วยแล้วนะครับเฉาก๊วยคือแบบเขาตักให้อย่างนี้เลยอันนี้เฉาก๊วยมันจริงๆคือมันเป็นอย่างนี้เหรอครับปกติผมเห็นแต่ว่าเป็นแบบเส้น
อันนี้อันนี้ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่วุ้นค่ะ
ๆอันนี้คือทำเองเหรอฮะ
ค่ะอันนี้เพื่อนทำ
อ๋อเพื่อนทำครับ
ใช่ค่ะถ้าทำไม่ไหวมันมันใช้เวลานานจัด
อ่า โอเคผมขายยังไงครับ
อันนี้แก้วเล็กค่ะถ้าเป็นนมยี่สิบบาท
อ๋อเอาแบบเป็นนมด้วยครับแก้เผ็ดต้องกินนมนะครับเพราะฉะนั้นกินเฉาก๊วยแล้วก็ใส่นมด้วยแล้วก็โอนหวานหน่อยนะครับอ๋อ ชื่นใจ เฉาก๊วยมันร้อนนะทุกคนคือผมนึกว่ามันเย็นตัวเนี้ยอ่าเฉาก๊วยแบบว่าสดจริงๆนะครับ เอาผมเอาอันนี้ด้วยครับเอาอันนี้อันหนึ่งครับถุงเท่าไหร่ครับ
อันนี้สามสิบอันนี้สิบห้าบาท
อ๋อโอเคเอาอันนี้เลยครับ เดี๋ยวลองชิมอันนี้ก่อน นี่นะครับ แก้เผ็ดแก้เผ็ด อืม
กินเก่งแล้วก็เฉาก๊วยตบสูตรแก้เผ็ดเลิศเลิศ
อร่อยอ่ะแก้เผ็ดได้ดีเลยนะครับใครมานะครับสองร้านนี้คู่กัน สั่งของแบบว่าเผ็ดเสร็จแล้วก็ กินเฉาก๊วยต่อ
เขามีฉายาคู่กันเป็นแฝดคู่ดูโอน้องอุ้ยน้องอ้าย
ยังไงฮะ น้องอุ้ยน้องไอ้คนไหนอุ้ยคนไหนไอ้ฮะ
หรือหรืออีกฉายาอีกฉายาหนึ่ง
<laughs>
เอื้อยอ้าย
แม่แบบว่า
เอาคุณแม่
เดี๋ยวเฉาก๊วยกับยำมันเป็นอุ้ยไอ้การแต่นี่เป็นมามาช่วยเป็นมาดามไง
อ๋อ คุณแม่กับลูกสาว
ใช่เป็นลูกสาวก็เฉาก๊วยแบบเป็นอุ้ยไอ้
อ่า
คือถ้าตรงนี้มีคลองคือเป็นเอื้อยอ้ายปลาบูทองปะ
ใช่ก็คือไหว้ไหว้ไหว้ข้ามกันเลยแต่เราแล้วนี่คือใครรู้ไหมนี่คือแบบเป็นแม่เจ๊กับไอ้
<laughs>
คุณพี่อ่ะถามถามถามมาตอบไปถามไปตอบมา
กลับมา
นะ ถามถามอะไรตอบได้
ถามได้ตอบได้จุดสู้จุดสู้อยากรู้จังเลย
อันนี้จบมากี่ปีแล้วครับ
จบตั้งแต่ปีหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกปีค่ะ
อ๋อแต่เปิดสองปีแปลว่าไปทำอย่างอื่น
ไม่ไม่ไม่คุณพี่หนูทำตั้งแต่ปีสามปีสี่แล้วก็เรียนจบพอเรียนจบปั๊บสามเดือนออกรายการทีวีทีวีจบปั๊บโควิดมาสามปีโอ้ยชีวิตแสนเศร้า
เอ้ย ชีวิตเรานะครับเพราะฉะนั้น่ใครที่ว่าแบบว่าเออเห็นน้องน่ารักตั้งใจขยันทำงานก็คือสามารถมาอุดหนุนน้องได้
ใช เห็นไหมคุณพี่พูดอะไรแล้วมันเศร้าอ่ะเห็นไหม
ชีวิตของน้องเอื้อย
ใช่ชีวิตของเอื้อย
จริง มาเลยมีหยิบมีหยิบเชชูด้วย เป็นแล้วก็อีกคำถามหนึ่งอันนี้ทางบ้านฝากถามมาครับ
ได้ได้ได้คุณพี่ได้
เป็นอะไรกับเอ่อ เจ๊แขกหรือ
ไม่เป็นแต่เรานี่คิดนี่คิดเหมือนกันนะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งจะไปไปหาเจ๊แขกแล้วจะเอายำไปฝากเจ๊แขกแบบเลิศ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 ไปฝากเจ๊แขก
อ่าใช่ต้องไปหาเขาให้ได้
ใช่แล้วต้องแบบต้องต้องแต่งตรงองค์ทรงเครื่องให้เต็มยศแล้วจะไปหาคุณแม่
เจ๊แขกอาจจะแบบอุ๊ย
อุ้ย
น้อง
ใช่เป็นเป็น
<laughs> น้องที่พัดภาค
เป็นลูกแบบ
<laughs> จะร้องไห้อะโอ้ย
ไม่ไม่น้องไม่น้อง
อ๋อ
แม้กระทั่งยอดวิวเราจะสามร้อยเจ็ดสิบ
ใช่ ไม่เป็นไรค่ะ
ล้านวิว
สามร้อยเจ็ดสิบในวันนี้อาจจะเป็นพันล้านในวันหน้าแล้วก็สู้สู้อย่างงี้แล้วแล้วแล้วสู้สู้อย่างงี้คุณพี่
เทศกิจมาค่ะคุณพี่
แรงไม่ใช่เรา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 เสียเงินโดยถูกต้องตามกฎหมาย
โอเคอันนี้เราไม่กลัวนะ
ไม่กลัวไม่กลัว
ถ้าเทศกิจมาเราบอกตาสู้
บอกตาซูพี่สวัสดีค่ะ มีอะไรกับหนูหรือเปล่าคะดี
มีมีอะไรกับหนูอ๋อมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้อ๋อ
มีอะไรหรือเปล่าคือไม่มีอะไร
ตอนนี้นะครับเหลืออีกหนึ่งร้านเท่านั้นเรากำลังจะไปร้านลุงทวนนะครับซึ่งอยู่ข้างหน้าแล้วแต่ว่าคอแห้งนะครับฝืดคอกินหลายอย่างมากเลยขออนุญาตพักกินนะครับรังนกแท้จากเวียดนามก่อนนะครับอันนี้เป็นรังนกแท้จากเกาะคังฮวาเลยนะครับรังนกตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปราศจากสารกันบูดสีปรุงแต่งมี จี เอ็ม โอ ด้วยนะครับเป็นรังที่ได้จากนกนางแอ่นสายพันธุ์ชั้นดีที่ทำรังในถ้ำเท่านั้นแหล่งกำเนิดถือว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสุดๆรังถูกเก็บเกี่ยวในถ้ำที่ตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆในจังหวัดคังฮวาประเทศเวียดนามซึ่งเป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติที่มีระบบนิเวศอุดมสมบูรณ์สุดๆจึงมั่นใจได้ว่ารังนกตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียมจริงๆโปรพิเศษแค่ในรายการเราเท่านั้นสามกล่องแบบนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมแล้วทั้งหมดสิบแปดกระป๋องหรือตกกระป๋องละห้าสิบหกบาทเท่านั้นมีบริการเก็บเงินปลายทางหากใครสนใจสามารถสั่งได้ที่ Rabbit Shopping ที่เดียวหรือลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ อืมอร่อยมากสดชื่นแล้วก็ตัวเนี้ยไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยเป็นนู่นนี่นั่นทานได้ไหมอันนี้เพื่อสุขภาพด้วยนะครับพาสะดวกมาในกระป๋องแคนแบบนี้เลยสดชื่นแล้วไปไปต่อครับ โอเคตอนนี้นะครับก็เป็นร้านสุดท้ายแล้วที่เราเฝ้ารอมาตั้งแต่เช้านะครับคือร้านไก่ย่างลุงทวนนะฮะโอ้โหเขาบอกว่าเป็นร้านที่ดารงดาราศิลปินแกรมมี่นะครับชอบมากินกันเพราะว่าอยู่ใกล้รวมถึงอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆแถวนี้นะครับคนที่ทำงานหรือว่านักศึกษามศวอยู่ตรงประตูทางออกที่หนึ่งนะครับประตูทางออกที่หนึ่งสามารถมาได้เลยคือเดินตรงมามีร้านเดียวเห็นควันลอยๆคือใช่เลยฮะไก่ย่างลุงทวนเจ้าเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้างนะครับผมหิวมากเลยตอนนี้ อันนี้ลุงทวนเองเลยป่ะฮะ นี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับลุงทวนอันนี้มีอะไรบ้างเหรอครับ
ก็มีเนื้อไก่หมูปิ้งนี่แหละ
อ่ามีเนื้อไก่มีหมูปิ้ง
ไส้อั่วไส้กรอก
ไส้อั่วไส้กรอกส่วนใหญ่เขาชอบทานอะไรกันนะครับ
เนื้อไก่
เนื้อไก่จะขายดีที่สุดลุงขายมากี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีนะครับไม่นาน
ตั้งแต่ฉันฝึกงานนะเธอจนตอนเนี้ยฉันเป็นโปรดิวเซอร์อะ
เกิน เกินครึ่งชีวิตผมอีก <laughs> แล้วก็ได้ข่าวว่ามีน้ำจิ้มหลากหลายด้วยเดี๋ยวอันนี้คือผมลองสั่งไปแล้วเดี๋ยวผมจะลองไปชิมดู
อ่าอันนี้คือสั่งมาให้พี่กราฟแล้วเนี่ยคือปกติเวลาแบบมากินคนเดียวนะ
อ่า อันนี้คือคนเดียว
คนเดียวเวลามากินกับเพื่อนอันนี้คนเดียวคือแยกกันเลย
ก็คือไม่กะกินอย่างอื่นเลยกินร้านนี้ร้านเดียว
ก็คือทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
อันนี้เขาโตมาด้วยเขาโตมาด้วยไก่ย่างที่นี่เลยนะฮะ <laughs> นี่ทุกคนดูน่ากินมากร้อนๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้น้ำจิ้มมาแล้วครับน้ำจิ้มจะมีสองอย่างด้วยกันก็คือหนึ่งจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแบบว่าพริกหนุ่มน้ำจิ้มพริกหนุ่มแต่ว่ามีใส่ปลาร้าด้วยนะครับอันนี้
อืม
แล้วก็นี่ของเราคืออย่างครบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองกินกันเลยนะฮะเอาเนื้อแล้วกันเนื้อก่อนนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อแบบว่า feel เนื้อย่างมีติดมันด้วยนะครับมีติดมันด้วย จิ้มอันนี้เลยนี่ผมอยากลองอันนี้ น้ำพริกหนุ่มนี่ติดแบบว่าติดพริกขึ้นมาหน่อย อร่อยมาก ไม่เผ็ดมากไม่เผ็ดมากอร่อยเดี๋ยวต่อไปลองน้ำจิ้มแจ่ว
แจ่วแนะนำให้กินกับไก่ย่างกับหรือไม่ก็ตับ
ไก่ย่างเนื้อเอาตับดีกว่า
เออ
ชอบกินตับ
ดูแจ่วปลาร้านะ
อืม นุ่มนะครับคือไม่ย่างแข็งเกินไปนะครับย่างกำลังดีประสบการณ์การย่างยี่สิบปีนะครับมันต้องอร่อยอยู่แล้ว
จะลองอันนี้บ้างปะ
อ่ะ
เออเผื่อแบบเปลี่ยน feel
ลองหน่อย อือ อร่อยมากไม่แปลกใจทำไมเขาถึงขายได้ยี่สิบปีนะครับก็คือแบบแถวเนี้ยไม่มีคนอื่นเลยขายอยู่คนเดียวต่อไปลองไส้อั่วนะครับแน่นๆจิ้มไปเลย อือดาราเขาชอบมากินที่นี่เผื่อเรากินแล้วเราได้เป็นดาราบ้างนะครับ อืม อืม มีความกรุบแต่อันนี้เป็นไส้อั่วแบบสมุนไพรนะครับจะมีความขมิ้นมีความแบบสมุนไพรอ่ะอันนี้แล้วแต่คนชอบถ้าเกิดว่าใครไม่ค่อยชอบแบบว่าขิงข่าตะไคร้ก็อาจจะไม่เลือกเอาวันนี้ได้ต่อไปหมูปิ้งหมูปิ้งนี่คือ basic basic เอาแบบ ยังไม่จิ้มก่อน อืมนุ่มนุ่มหมูปิ้งคือนุ่มดีอ่ะสมมติว่าใครได้มาทำงาน จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะครับก็ <laughs> ลองแวะกินได้นะครับหรือว่าใครอยู่แถวนี้มาลองแวะกินได้นะครับร้านจะเปิดบ่ายสองครึ่งจนถึงประมาณหกโมงครึ่งใช่ไหมร้านเปิดแค่สี่ชั่วโมงเท่านั้นแล้วคือหมดไวมากขายมายี่สิบปีขายแค่นี้จริงๆเพราะว่าขายดีนะครับขายดีเนื้อไก่จิ้มกับอะไรดีครับพี่
อันนี้แจ่ว
เนื้อไก่ต้องจิ้มกับแจ่วนะครับนี่แจ่วปลาร้า อืม อืม อร่อยเนื้อไก่คือดีนะครับเนื้อไก่คือแน่น เดี๋ยวผมจะไปกินต่อก่อนนะครับก็ครบถ้วนสมบูรณ์สามร้านที่ต้องไปนะครับประตูสอง สองร้านแล้วก็ประตูหนึ่ง หนึ่งร้านถ้าเกิดใครมาที่มศวอย่าลืมไปหากชอบรายการนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับรายการฟู้ดซูดปากฝากไว้ด้วยกดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์ก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดว่าอยากไม่พลาดสิ่งดีๆนะครับไม่พลาดรายการดีๆแบบนี้กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็ได้แล้วก็เดี๋ยวไปแล้วนะครับไปกินต่อก่อนนะครับ ดูทุกคน ถ้าเกิดว่าใครมาแล้วแบบว่าโชคดีนะครับสามารถนั่งโต๊ะได้นะครับคือโต๊ะนี้ secret จริงๆเพราะว่าจะมีอยู่สามเก้าอี้แล้วก็มีโต๊ะเดียวเท่านั้นแล้วดูคนดิคือคนแบบว่าเยอะมากทุกคนคือคนเยอะมากคือถ้าเกิดว่าใครมาทานนะครับสามารถมาจิ้มน้ำจิ้มตรงนี้ได้นะครับหรือว่าใครอยากขอก็คือขอขอกับลุงป้าได้เลยนะฮะก็มีผักด้วยผักนี่ก็คือจะให้แบบไม่อั้นเลยนี่นะครับแตงกวาพริกกระเทียมน้ำจิ้มต่างๆสามารถกินได้เต็มที่โอเคไปแล้ว บ๊ายบายกดไลค์ให้ด้วยนะ